สวัสดีค่ะ พวกเรา CELESTE
ฝัน CELESTE ค่ะ
เพลง CELESTE ค่ะ
เอมี่ CELESTE ค่ะ
หมิงหมิง CELESTE ค่ะ ปิ่น CELESTE ค่ะ
พรีม CELESTE ค่ะ
เนมี่ CELESTE ค่ะ
เจสซี่ CELESTE ค่ะ
ดีน่า CELESTE ค่ะ
ค่ะ พวกเราทั้ง 9 คนนะคะ ก็มาจากรายการที่ค้นหาไอดอลค่ะ จากรายการ Idol Paradise ที่ออกอากาศทางช่อง 3 นะคะ แล้วก็จาก 7,000 คนเนี่ย พวกเราก็แข่งขันกันมาเรื่อยๆนะคะ จนเหลือเป็นพวกเรา 9 คนค่ะ แล้วก็มาฝึกซ้อมมาพัฒนาทักษะต่างๆ ด้วยกันค่ะ ก็เลยมาเป็น CELESTE พวกเรานี่เองค่ะ
ก็พวกเราก็ซ้อมกันหนักมากๆค่ะ เพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยออกมาดีที่สุด แล้วก็ให้มีจุดผิดพลาดที่น้อยที่สุด แล้วก็เราจะพัฒนาตัวเอง ต่อไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้มันดียิ่งขึ้นค่ะ
ก็ CELESTE นะคะมาจาก Celestial Sphere หรือมีความหมายว่าดินแดนในจินตนาการที่อยู่บนท้องฟ้านั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าพวกเราทั้ง 9 คนเนี่ยมี character ที่ต่างกัน และพวกเราทั้ง 9 คนเนี่ยก็มาจากสถานที่ที่ต่างกัน พวกเรามารวมตัวกันณที่นี่ตอนนี้เพื่อที่เราจะมาทำตามฝันของพวกเราให้สำเร็จนั่นเองค่ะ พวกเราเนี่ยมาจากสถานที่ต่างกัน พวกเราก็เลยนำความหมายหาความหมายของคำที่ สามารถเข้ากับพวกเรา Celestial Sphere เนี่ยมันมีความที่มากกว่าจักรวาลนั่นเองค่ะ มันคือห้วงมิติหนึ่งที่พวกเรามารวมตัวกัน
ค่ะก็สำหรับซิงเกิลแรกของพวกเรานะคะ เราใช้เวลาเกือบ 1 ปีเลยที่จะต้องอัดเสียงแล้วก็มีซ้อมเต้นค่ะ แล้วก็คือซ้อมกันมานานมากจริง ๆ ค่ะ
ถ้าถามความยากเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นค่ะ แต่ว่าจะมีความที่เราต้องปรับตัวเข้าหากันด้วย แล้วก็เรื่องหลาย ๆ อย่างที่ต้องแบบว่าเวลาซ้อมหรือเวลาเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องปรับเปลี่ยนด้วย ส่วนใหญ่เป็นเรื่องโควิดค่ะ <laughs> โควิดเลยค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะขอบคุณสเตลล่านะคะ ในที่นี้นะคะสเตลล่าก็คือชื่อแฟนคลับของพวกเรานั่นเองค่ะ คืออยากจะขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชม เข้ามากดไลค์กดแชร์ในฐานะที่พวกเราเป็นศิลปินหน้าใหม่นะคะ เป็นน้องใหม่เนี่ย ก็รู้สึกตื้นตันใจมากๆเลยค่ะสำหรับทุกๆคอมเมนต์นะคะ เราก็จะพยายามนำมาปรับปรุงปรับใช้แล้วก็เป็นแรงผลักดันในซิงเกิลต่อๆไปของพวกเรานั่นเองค่ะ
ก็ตึกตักเป็นเพลงที่ให้แบบสื่อออกมาว่าแบบ puppy love ของพวกเรา ในเมื่อเราเป็น teenager ของ <laughs> ก็มีวัยของพวกเราที่มี puppy love เขาก็เลยแบบว่าคิดว่าเออจะเหมาะกับพวกเราทั้ง 9 คนนะคะ แล้วก็เป็นคอนเซปต์ที่เข้าใจไม่ยากด้วย
จริง ๆ ด้วยความคนเยอะเนาะมันก็อาจจะแบบยากนิดนึงมันก็จะดูเยอะแยะเยอะแยะเลย <laughs> ไหนๆจะเรื่องความพร้อมเพรียงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็แอบยากนิดนึง แต่ว่าก็สนุกในการทำงานมากๆค่ะด้วยแล้วก็พวกเราก็พยายามช่วยกันให้ทุกอย่างมันออกมาดีที่สุดค่ะ อ่านตลอดค่ะ ไม่ว่าทั้งทาง Twitter ทาง TikTok หรือว่าทาง YouTube เนี่ยเราเข้าไปอ่านหมดเลยค่ะ แล้วก็เห็นคอมเมนต์เยอะมากมายค่ะ ก็มีทั้งติแล้วก็ทั้งชม แล้วก็เราจะเอาไปพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ก็คือหนูได้อ่านทุกๆคนเลยค่ะ ได้อ่านในหลาย ๆ ช่องทางไม่ว่าจะเป็น TikTok Twitter YouTube นะคะ ก็ที่หนูประทับใจมาก ๆ เลยคือ วันที่เราไปโชว์งานล่าสุดก็คืองานแพรวค่ะ คือใน Twitter ค่ะ พี่เขาพิมพ์ว่า อยากจะแบบบอก พวกเราทั้ง 9 คนเลยว่า คือแบบถึงอยากคือเขาอยากจะให้รู้ไว้ว่า คือแบบอย่างน้อยก็คือมีคนมาเชียร์เราใช่ เขาอยากที่จะแบบถือป้ายเพื่อที่จะมาเชียร์เราอะค่ะ คือพวกหนูรู้สึกแบบตื้นตันใจมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆเลยที่ อย่างน้อยพวกเราก็รู้สึกว่าแบบ เอ้ย มีคนมาเชียร์เรา มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเป็นแรงผลักดันให้เราอยากพัฒนาไปต่อๆไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็อยากทำให้สเตลล่าของพวกเราภูมิใจค่ะ
คือพวกเราค่อนข้างตื่นเต้นมากๆค่ะ เพราะว่างานแพรวนี่คือเป็นงานที่ใหญ่สำหรับพวกเรามาก แล้วก็เป็นเวทีแรกที่เราจะได้เอาซิงเกิลแรกของพวกเราไปโชว์ค่ะ คือเรากลัวว่าจะไม่มีใครอยากดูเพลงเราเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ แต่พอได้เห็นคอมเมนต์ที่มิงมิงพูดก็รู้สึกตื้นตันมากๆจริงๆค่ะ
เพลงต่อไปนะคะ ก็อยากให้แฟนๆเนี่ยตั้งตารอได้เลยนะคะ เพลงต่อไปเนี่ยเราจะต้องดีกว่าเดิมแน่นอนค่ะ ขอบคุณกำลังใจจากทุกๆท่านนะคะ พวกเราเนี่ยจะนำกลับไปพัฒนาในทุกๆอย่างเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ support พวกเราไปโดยตลอดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็สามารถติดตามพวกเรานะคะ CELESTE ทั้ง 9 คนได้ทุกๆ ช่องทางในโซเชียลมีเดียเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Twitter TikTok นะคะ ก็ Instagram ด้วยค่ะ ก็สามารถติดตามพวกเราได้ทาง CELESTE Official ค่ะ และยังมีอีก YouTube ช่องหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ VCM Entertainment นั่นเองค่ะ